สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ โดยเฉพาะผมเนี่ยเวลาออกไปข้างนอก ฝนตกไม่หนักจริงๆ ไม่ชอบกางร่มครับ โดนฝนเป็นประจำ แต่ก็ยังไม่เป็นหวัดนะครับ อาศัยว่า พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็ทานน้ำผักผลไม้สะสมมายาวนาน วันนี้ก็เช่นกันนะครับ เพิ่งทำไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว หมดตู้เย็นแล้ว วันนี้ต้องมาทำทานอีกแล้วครับ มาดูว่าวันนี้ผมเตรียมอะไรไว้บ้าง แอปเปิลเขียวครับ แอปเปิลเขียวเนี่ยเป็นผลไม้พื้นฐานของผมเลยในการทำน้ำผักผลไม้แต่ละครั้ง เพราะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยน้ำตาลน้อยนะครับ แล้วเราผสมกับน้ำผักต่างๆเนี่ยก็ทำให้รสชาติดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูงด้วยนะครับ ช่วยระบบขับถ่ายได้ดี ต่อมาก็เป็นเซเลอรี่นะครับ อันนี้เกือบจะเป็นผักประจำก็คือเซเลอรี่เนี่ยเขามีโพแทสเซียมสูงนะครับ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน นี่เป็น มะละกอนะครับมะละกอดิบ อันนี้มีสาร ปาเปนช่วยย่อยไขมันในลำไส้ได้ เหมือนเราไปกินส้มตำนะครับ แต่กินส้มตำบางครั้งเนี่ยเขาจะใส่พวกน้ำตาล แต่นี้เราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เป็น ของจากธรรมชาติเลย แล้วก็บีทรูทครับ บีทรูทช่วยระบบหมุนเวียนในเส้นเลือดนะครับ บีทรูท สับปะรดช่วยชูรสนะครับ แล้วก็ช่วยย่อยด้วย พระเอกของผมเลยก็คือขิงกับขมิ้น แล้วก็ต้องมีพริกไทยนะครับ เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นเครื่องเทศในตัวด้วย มีประโยชน์สูงมากๆเลยครับ โดยเฉพาะขิงนะครับ เขาบอกว่าทำให้มะเร็งในลำไส้เนี่ย ฆ่าตัวเองตายได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นผักเคลนะฮะ วันนี้ตั้งใจเต็มที่เลยครับ จะไปซื้อผักเคลจากออสเตรเลีย แต่ไม่เจอนะครับ เข้าใจว่าหมดแล้ว เมื่อ 2 วันที่แล้วผมยังเจอเป็นกำๆอยู่เลย ก็เลย ผักเคลที่ปลูกในบ้านเรานะครับ อันนี้ก็เป็น superfood เลย เขาบอกว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย ท่านกินผักเคลเนี่ย มีโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถูกนะครับ กำหนึ่ง75 บาท มีแค่ 3-4 ใบเองครับ แล้วก็เสาวรสนะครับ ทำให้น้ำผักผลไม้ของเราอมเปรี้ยวอมหวาน มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ จิงจูฉ่ายครับ ตอนแรกว่าถ้าเกิดเจอเคลเยอะๆ ก็จะใช้เคลอย่างเดียว เลยต้องใช้จิงจูฉ่ายมาผสมช่วยในเรื่องของการบำรุงปอดได้ดี ผมก็จะเริ่มจากหั่น แอปเปิลเขียวก่อนครับ ลิตรหนึ่งใช้แอปเปิลเขียวประมาณ 3-4 ลูกครับ แอปเปิลเขียวที่ซื้อสต็อกไว้ในตู้เย็น อันนี้น่าจะเป็น ถุงสุดท้ายแล้วครับ อีกวันสองวันก็ต้องไปซื้อ อีกรอบหนึ่ง ผมแนะนำว่าไปซื้อ ตามห้างที่เขาใส่ถุง แพ็ค10 ใบขายก็ราคาไม่แพงนะครับ ลูกหนึ่งก็10 กว่าบาท ห้างที่มีสัญลักษณ์ลูกศรสีแดงๆครับ ลองไปดูครับ บีทรูทต้องหั่นซะหน่อยครับ ไม่งั้น เข้าเครื่องแองเจิลไม่ได้ครับ ส่วน เสาวรส ผมจะใช้แค่ 2 ลูกก็พอครับ เสาวรสเวลาไปซื้อเนี่ยครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ เนื้อเต่งกดแล้วยังแข็งแสดงว่าสดใหม่จริงๆเพิ่งมา แต่จะมีอยู่ลูกหนึ่งไม่ดีนะฮะลูกนี้ แต่ก็ยังแข็งอยู่แสดงว่าเพิ่งมาเลยนะครับ คราวนี้ก็จะเริ่มจาก อันนี้ใส่เยอะ ก็จะมีรสเผ็ดร้อนเกินไปฮะเราก็ต้องแบ่งใส่สัก พอประมาณครับ ใส่ผสมกับขมิ้น ผมก็จะสกัดกับเครื่อง Angel Juicer ครับ เครื่องนี้ใช้เป็นประจำอยู่แล้วฮะ เริ่มจาก สับปะรดที่เนื้อนิ่มๆ ใส่สับปะรดลงไปก่อนครับ สับปะรดเนี่ยทำให้รสชาติ น้ำผักผลไม้ของเรา อร่อยจริงๆครับ สับปะรดเหมือนเป็นเครื่องปรุงรสนะครับ เวลาเราใส่สับปะรดเราก็ต้องใส่ขมิ้นตามลงไปเลยครับ เราก็ตามด้วยผัก ผลไม้ที่แข็งๆผมก็จะใส่มะละกอลงไปฮะ เพราะว่าขมิ้นเนี่ยมียางครับเราสกัดขมิ้นอย่างเดียวนี่โอ้โหจะติดที่เกลียวนี่เต็มเลยฮะ ต้องอาศัยผักผลไม้ที่มีเส้นใยหรือว่าเนื้อแข็งๆหน่อยครับ เข้าไป ไล่ขมิ้นออกไปแล้วก็จะช่วยให้ ยางของขมิ้นไม่ติดเกลียวด้วยครับ อันนี้เป็นเทคนิคการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า ผักเคลที่ปลูกในบ้านเราอะฮะ น่าจะสู้ผักเคลจากออสเตรเลียไม่ได้สังเกตใบนะฮะถ้าผักเคลจากออสเตรเลียเนี่ย ใบจะแข็งและแกร่งกว่าบ้านเราเยอะนะ อันนี้เป็นผักเคลเขาได้เครื่องหมาย Organic Thailand ด้วยนะฮะเครื่องหมาย USDA เวลาก่อนจะซื้อก็ ดูที่ข้างถุงสักนิดนึงนะครับว่าได้เครื่องหมายออร์แกนิกไหมก็จะทำให้เรา อุ่นใจในการรับประทานมากยิ่งขึ้นครับ เวลา เราใส่สับปะรดเยอะๆน้ำเริ่มเอ่ออย่างเงี้ยครับ เรา ใส่ผักลงไปไล่ได้เลยครับ นะฮะ บีทรูทครับ เดี๋ยวใส่บีทรูทลงไปนี่น้ำผักผลไม้ของเราจะ เปลี่ยนสีในทันทีเป็นสีแดงฮะ ใครที่ใส่เสื้อสีขาวทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็น แล้วสกัดบีทรูทผมแนะนำว่าควรหาผ้ากันเปื้อนมานะครับ มิฉะนั้นสีของบีทรูท กระเด็นมาโดนเสื้อนี่ ซักไม่ออกเลยครับ กรณีอย่าง มะละกอเนี่ยครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับมะละกอเนี่ย แข็งๆเนี่ยนำมาสกัดได้นะครับ แต่ถ้ามะละกอสุกสกัดไม่ได้เลยครับ เละครับเข้าเครื่องสกัดเย็นแล้ว ไม่สามารถสกัดได้ไม่ว่าเครื่องไหนนะครับ แต่ถ้าเผื่อมะละกอออกหามๆยังพอได้อยู่ครับ ผมเห็นแวบๆนะครับว่าผักเคลเนี่ยเขาปลูกโดยใช้แสง LED นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นของเจ้าไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับ แต่ข้อดีก็คือเขาจะปลูกในโรงเรือน ไม่มีแมลงมารบกวนฮะ แต่ถามว่าส่วนตัว ผมเนี่ยผมชอบแบบนั้นไหม ผมชอบผักที่ปลูกอยู่กลางแดดมากกว่าครับ เพราะบ้านเราเนี่ยแดด เยอะครับ แล้วการที่ผักผลไม้ได้แสงแดดเนี่ย เหมือนกับการรับพลังจาก พระอาทิตย์นะฮะ แล้วเวลาเรากินผักผลไม้เข้าไปเราก็จะได้รับการ ถ่ายทอดพลัง ดังกล่าวเข้ามาในร่างกายของเราด้วยครับ เราก็ได้น้ำผักผลไม้นี่1 ลิตรแล้วนะครับ คนให้เขาเข้ากันสักนิดแล้วก็ช้อนฟองที่อยู่ข้างหน้านะครับทิ้งไป ฟองถ้าเผื่อไม่ช้อนทิ้งไปนะครับเราจะกรอกใส่ขวดลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องช้อนออกไป ขวดที่ผมใช้นี่เป็นขวดยี่ห้อ ดูแลนรุ่น Utility นะครับ ในวงการ ห้องแลบห้องทดลองเนี่ย เขารู้จักยี่ห้อดีดีครับ เป็นของประเทศเยอรมนี ทนความร้อนได้ถึง500องศาเซลเซียสนะครับ ทนความเย็นได้ติดลบ40องศาเซลเซียสเฉพาะขวดนะครับส่วนฝาเนี่ยทนความร้อนได้140องศาเซลเซียสครับ เราก็มาต่อลิตรที่2ครับ เริ่มจาก สับปะรดที่เนื้อนิ่มๆก่อนนะ เราก็ให้เครื่องเขาทำงานไปก่อนนะครับคราวนี้เราก็มา หั่นแอปเปิ้ลนะ แอปเปิ้ลเห็นผิวข้างนอกสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ เคยเจอนะครับหั่นเข้าไปข้างในนี่ เน่าก็มีครับแต่นานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในการสกัดน้ำผักผลไม้ ผมจึงแนะนำว่า เราควรที่จะหั่นซะหน่อยครับ เพื่อสำรวจ เนื้อของข้างในของผักผลไม้แต่ละชนิด ว่ามีหนอนไหมมีเสียไหมนะครับ เวลาเราทานก็จะปลอดภัยฮะ นะครับปล่อยให้เครื่องเขาทำงานเขาก็จะพาสับปะรดลงไปเองฮะ นี่เราก็ตามด้วยแอปเปิลได้เลยฮะ สกัดไปหั่นไปครับ เสาวรสครั้งนี้แม่บ้านเขาล้างไว้ให้ถุงหนึ่งเลยไม่น่าจะใช้หมดนะ ถ้าเหลือเราก็เก็บไว้ได้ฮะ ขมิ้นครับขมิ้น ใส่ขมิ้นแล้วก็ต้องตามด้วย ผักผลไม้ที่เนื้อแข็งๆหน่อยทันทีเลยครับ หั่นชิ้นใหญ่ หั่นชิ้นใหญ่จะกดแรงหน่อยนะครับ ใครแรงน้อยๆก็หั่นชิ้นเล็กๆครับ ก็จะกดเบาๆ เครื่องสกัดเย็นเนี่ยครับ ระบบเกลียวนอนกับเกลียวตั้งเนี่ย เกลียวนอนเหมาะสำหรับสกัด ผักผลไม้ ที่มีเส้นใยเหนียวและเนื้อแข็งๆนะครับ อย่างเช่นจิงจูฉ่ายครับ เกลียวนอนหรือเกลียวคู่เนี่ยสกัดได้ดี สกัดลงได้ทั้งต้นเลยนะฮะต้นนี้เหนียวนะครับถ้าไปสกัดกับเกลียวตั้งเนี่ย เขาจะคายกากไม่ออก เพราะเกลียวตั้งเวลาเราใส่เนี่ยเราใส่ในแนวตั้งเวลาคายกากก็จะคายกากในแนวนอน รูคายกากของเกลียวตั้งจะอยู่ข้างในครับ กว้างประมาณ 5 มิลได้นะฮะพอกว้าง 5 มิลเนี่ย เส้นใยของผักผลไม้ก็จะเข้าไปอุดตันนะครับ พอเข้าไปอุดตันเราก็ใส่ผักผลไม้ลงไปเรื่อยๆแต่น้ำก็ยังออกนะครับ แต่กาก ไม่ค่อยออกแล้ว พอเราใส่ไปเรื่อยๆกากก็จะตันอยู่ในห้องคั้นคราวนี้ก็ทำให้เปิดฝาไม่ออกครับ ใครที่ใช้ เกลียวตั้ง จะสกัดผักใบที่มีเส้นใยเหนียวๆนี่ ไม่แนะนำนะครับ บางครั้งซอย ให้ละเอียดละเอียดหน่อยก็พอช่วยได้นะครับ แต่บางจังหวะก็ยังมี ตันอยู่ในห้องคั้นบ้างครับ เกลียวตั้งเนี่ยเหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพทั่วๆไปนะครับ จะสกัดพวกแอปเปิลได้แครอทได้นะครับ ผักผลไม้ที่เส้นใยไม่สูงสกัดได้ฮะ ถ้าเป็นเกลียวนอน หรือว่าเกลียวคู่ เหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็ผู้ป่วย เพราะว่าผู้สูงอายุและผู้ป่วยเนี่ยต้องสกัด ผักสมุนไพร เป็นหลักเขาจะทำงานได้ดีกว่าเกลียวตั้งครับ ลิตรที่2ครับ อันนี้ผมจะเลื่อนเหยือกรองน้ำรองกากเข้าไป อยู่ใต้ห้องคั้นเวลาเขาหยดเนี่ยเขาหยดใส่เหยือกรองน้ำรองกาก เหมือนเดิมครับ กากนี่เก็บไว้ให้ ข้างบ้าน จะไปทำน้ำหมักชีวภาพ EM ครับ ลิตรที่3ครับ ผมว่าผมใส่ สับปะรดน้อยไปหน่อยแล้ว รสชาติอาจจะ เพี้ยนๆแปลงๆไม่เป็นไรครับเราทานเอง ไม่ได้ทำขายไม่มีปัญหาครับ แม่บ้านเขาก็หั่นสับปะรดนี่ชิ้นใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวข้างหน้าจะต้องบอกว่า หั่นชิ้นเล็กอีกนิดนึงครับ แองเจิลนี่ก็เป็นระบบเกลียวคู่นะครับ เนี่ยฮะ <laughs> ล้นออกมา สกัดน้ำผักผลไม้บางครั้ง ก็อาจจะเลอะเทอะบ้างครับ อันนี้เป็นประจำครับ แต่เพื่อสุขภาพไม่มีปัญหาครับ เลอะก็ยอมครับ ดีกว่า ป่วยแล้วนอนโรงพยาบาล ผมดู YouTube อยู่ช่องหนึ่ง มีอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าสมัยท่านเรียนอยู่ที่อเมริกา ไม่สบายปวดท้องตอนกลางคืน โทรหา โรงพยาบาล กว่าจะมารับใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็ โดนนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินนะ ท่านบอกว่าค่าใช้จ่ายในครั้งนั้นนี่ หมดไปประมาณ 400,000 บาทนะ โชคดีที่มีประกันฮะ ถ้าไม่มีประกันนี่ 400,000 บาทนี่ครับ ผมว่าอีกหน่อยบ้านเราฮะ ค่ารักษาพยาบาลก็น่าจะแพง ตามประเทศอเมริกานะครับเพราะฉะนั้น ไม่ป่วยดีที่สุดฮะ สมัยเมื่อ 15-16 ปีที่แล้ว ผมเป็นหวัดทีหนึ่ง ไปหาหมอที่โรงพยาบาล 15-16 ปีที่แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งประมาณ 1,500 ถึง 1,800 เป็นหวัดนะครับ นี่ไม่พูดถึงว่าเป็น โรคร้ายแรงครับ เป็นโรคร้ายแรงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ หลักพันหลักหมื่นเอาไว้ข้างหลังครับ เป็นแสนเป็นล้านขึ้นไปครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าการไปโรงพยาบาลนี่ เป็นอะไรที่ เสียเวลามากครับโดยเฉพาะ มีเงื่อนไขนะครับโดยเฉพาะโรคที่เกิดจาก พฤติกรรมของเรานะ พฤติกรรมกินไม่เลือกอะไรประมาณนี้ครับ นอกจากจะเสียเวลาแล้วยัง เสียเงินด้วยครับ พบคุณหมอก็แป๊บๆนะฮะ ผมว่าคุยกันไม่น่าจะเกิน10 นาที จ่ายยาเสร็จแล้วคราวนี้ก็ตัวใครตัวมันฮะ คุณก็มา รับผิดชอบชีวิตตัวเองอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้น ไม่ป่วยดีที่สุดนะครับ ไม่เป็น ภาระ กับคนใกล้ชิด ฤทธิ์ที่4ครับ ขวด 250 ml หมดแล้วครับ อันนี้ผมใช้ขวด 500 ml เวลาใส่น้ำผักผลไม้ผมแนะนำขวดขนาด 250 ml ก็พอนะครับ 500 ผมว่า จะใหญ่ไปนิดนึง เวลาท่านทานไม่หมด กรณีท่านทานไม่หมดเนี่ยจะเหลือช่องอากาศเยอะ จะทำให้ อากาศที่อยู่ในขวด จะไปทำลายวิตามินและเอนไซม์ น้ำผักผลไม้ของเราได้ครับ อันนี้ผมจะคั้นแอปเปิลที่มีอยู่แล้วก็ ผักตรงนี้ให้หมดเลยครับ แอปเปิลเนี่ย ใส่ไว้ในตู้เย็น อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ แต่ผัก อย่างเซเลอรี่นะฮะ3 วัน 4 วันก็เริ่มไม่ดีแล้ว ผมนี่บ่อยครั้งเลยนะครับ ซื้อผักบางทีไม่มีเวลาทำ ก็ เน่าเสียก็มีฮะ ตอนหลังต้อง จัดเวลาให้ดีๆครับ ถ้า ไม่มีเวลา ก็ยังไม่ต้องซื้อมาทำ ผมก็เหลือมะละกอเนี่ยครับเนื้อแข็งๆ ไว้ตบท้ายฮะเพราะว่าเนื้อแข็งๆเขาจะไปไล่เนื้อนิ่มๆ ที่อยู่ด้านในห้องคั้นเนี่ยออกไปครับ เราก็ปล่อยให้เครื่องทำงานต่อไปอีก 1-2 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยปิดเครื่องอันนี้สำคัญนะครับสำหรับเกลียวคู่ไม่งั้นเราจะดึงเกลียวไม่ออกฮะ ส่วน เสาวรส เก็บไว้ได้ครับ อันนี้ ลิตรที่5ครับ สำหรับลิตรที่5นี่ผมตั้งใจว่า จะเก็บไว้ปั่นฮะ จะซื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งบลูเบอรี่แช่แข็ง แล้วก็ใส่ ผักสลัดลงไปแล้วก็ปั่นไว้ทานนะ ผมก็จะใส่ ขวดอย่างเงี้ยครับ ใส่ขวดขนาด 500 ml ไว้ เพราะว่าสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่เอามาสกัดแยกกากไม่ได้ฮะ เนื้อนิ่ม อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะรู้เลยว่าอันนี้ เรา เก็บไว้ปั่นสมูทตี้ ขวดนี้ผมก็จะเอามาเติมเขาให้เต็มฮะ ส่วนขวดไม่เต็มนี่เดี๋ยวผมก็จะดื่มให้หมดไปเลย ได้ทั้งหมด 11 ขวดนะฮะ นี่อีก 2 ขวด ประมาณ 5 ลิตรพอดีครับ เสร็จภารกิจสกัดน้ำ แยกกากสกัดเย็นเพื่อสุขภาพเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ